ผลงานเพลงสาวเดชอุดมอกหัก คำร้องทำนองมดตะนอย เชิญรับฟังค่ะ ตึงตึงตึง ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านที่จะเดินทางไปสายอีสาน เชิญชั้น 3 ค่ะ สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิต 2 ยินดีต้อนรับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางคือเดชอุดม ผู้โดยสารตากลม มานั่งคืนคมอยู่ชานชลา ขอลากลับบ้านเป็นผู้โดยสารกลับบ้านกลับนา หลังจากมาอยู่เมืองฟ้า เสี่ยงโชคชะตาอยู่ในเมืองกรุง กลับบ้านคราวนี้ เพราะถูกย่ำยีหัวใจ อ้ายทิ่มน้องไว้ ยืนร้องไห้ที่บขส. เคยจับมือกันขึ้น รถทัวร์อ้ายจำได้บ่ สัญญาเป็นมันเป็นหมอ ลืมละบ่ความฮักสองเฮา กลับบ้านปีนั้น สัญญากันว่าสิมาแต่ง อ้ายบอกว่าฮักแพง เต็มใจมาแต่งเมื่อถึงเวลา รอแล้วรออีก อ้ายก็บ่เห็นมา ตัวให้น้องนั่งท่า จนน้ำตาพังยาว สาวเดชอุดม มานั่งคืนคมที่บขส. เขาลืมเบิดแล้ว คำสัญญาบ่ต้องคิดต่อ คงมีคนอื่นแล้วหนอ หลอกน้องให้รอ ก็บ่เห็นมา รอแล้วรออีก อ้ายก็บ่เห็นมา ตัวให้น้องนั่งท่า จนน้ำตาพังยาว สาวเดชอุดม มานั่งคืนคมที่บขส. เขาลืมเบิดแล้ว คำสัญญาบ่ต้องคิดต่อ คงมีคนอื่นแล้วหนอ หลอกน้องให้รอ ก็บ่เห็นมา